ตอนนี้ก็เอาไม่อยู่แล้วครับ ตอนนี้เอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ หลังก็เข้ามาพ่อไม่ห้ามแล้ว บ่ห้ามแล้วครับบ่ห้ามแล้ว เพราะว่าห้ามไม่ไหวครับทุกคน คนหลายซะเหลือเกินครับ ทุกคนจนเต็มศาลาครับ ทั้งลุมก็เต็มครับ เป็นจะเล่นเพิ่นบ่ครับ
บอกว่าเพิ่นได้เนี่ยมันมาจะบอก เขาจะให้อยู่บ่นี่
คนเห็นมันนี่มามันไปเอาหาอีกอยู่แต่ว่า มันหลายมันออกมันนั้นโพดมันสิบ่เจ็บหรือเปล่าเพราะว่าพระหลายอยู่
เพราะว่าเฮาบ่เป็นระเบียบมันก็แม่นความเพิ่นอยู่เด้
แม่น
เฮ็ดนำเพิ่น
ครับ
ดันเข้ามาดันเข้ามานี่นะ
พูดน่ะต่อพูดพูด
เด้พูดอ่ะ
ตายบ่ยัง
ต่อพูดพูดทางนอกพูดครับพูดน่ะ ต่อทางนอกพูดน่ะ คนหลายมากครับทุกคนหลายหลายหลายขนาด พูดนะครับลงไปพูดนะคนต่อพูดนะ พูดนะพูดนะว่าต่อพูดนะคนต่อแถวไปพูดนะ
ไปบ่ได้มันออก
หลายใจเนี่ยเขายางไปมันยางยางรู้เขาละโอ้เขาละตัว เออแล้วยางได้เริ่ม โอ้ตอนนี้คนหลาย
คนหลายค่ะก็ได้ออกมาเบิ่งข้างนอกบัดนี้พี่น้อง
เพิ่นแบบมาใหม่ แต่ว่าต้องไปต่อหุ้น
บ่ได้ว่าเมิดบ่เป็นแถวมันเลยเศร้าแจก
แต่งี้เพิ่นมาไปเอาพามาอีกอยู่มันหลายอยู่
ยังดอกเขาหัวเขายังไม่เห็นยังอยู่เขาหัวกล้วยแล้วเนาะ ดันเขาดันเขาเนาะ
แมนบ่ฟัง แมน ตามหัวสอหอเนาะ
อยากได้หลายหลายมันได้บ่
ครับทุกคนตอนนี้ก็แตกสลายกันแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่แจก ครับทุกคน นี่ก็เป็นรอบที่2แล้วครับนี่รอบแรกของกับปล่อยคลิปออกไปให้ทุกคนได้ชมแล้วนี่เป็นคลิปที่2ครับ ตอนนี้คนก็ ตำแหน่งก็เป็นอย่างครับในมูลอาญานะครับทุกคน
อะไรยะ
บ่มีครับบ่ได้ ทั้งรุมอย่างเดียวครับ ทั้งรุมอย่างเดียวเขาต่อโอ้โหมันต่อพุ่นนะครับ
แถวอยู่ไสผู้คุณนะ สุดแถวอยู่ไสพี่น้อง
โอ้ย นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ อุทยานหลวงปู่ศิลาครับวันนี้ก็เป็น ปลุกเสกศิลาฤกษ์ครับปลุก รูปเสมือนจริงครับวันนี้ก็เป็นวันเปิด บวงสรวง นี่ก็มีคนมา ทุกสารทิศครับเต็มไปหมดมื้อนี้แล้วก็มีการแจกค่าแจกอย่างกันแบบนี้ก็เลยแบบวุ่นวายกันมื้อนี้คนไม่หน่อยครับคนมันเป็นหมื่นๆพุ่นนะครับทุกคน มาที่วัดนี้ครับ ถ้าอยู่บางไหนฟรีนี่บางนั่นก็คือมูลอาญาเลยครับบางนี้ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด ของวันนี้ครับ นี่เขาก็ต่อแถวกัน ต่อแถวกันอยู่พุ่นแล้วครับ บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้บางคนก็ อยากได้เนาะ เฮ้ยคนนั้นซื้อมาหาซื้อ คนเสื้อขาวเอาเงินนะเฮ้ยโอละพันมาเอาไหม อยากได้หรือเปล่า มีคนมารอซื้อก็มีครับทุกคนไม่รู้ว่าองค์เท่าไหร่ ก็มีคนถือเงินรอครับก็ได้มาถ้าใครปล่อยก็ซื้อครับ วันนี้ก็มีสอหอกันมา คุมไม่อยู่ครับทุกคนตอนนี้ยังได้กับคุมไม่อยู่ครับเพราะคนมันหลายซะเหลือเกินครับทุกคน
สอหอ
บอยตัวอบอยู่คนหลายเกิน
คนหลายคนต้องการสอหอ
มีแต่คนอยากได้เนาะ
มีคนใดไหม
ไม่เสียแล้ว
ไม่ยัง
ไม่เสียไม่ตีแล้ว มีแต่คนมองยากนะ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของการแจกพระ กริ่ง ตอนนี้ก็เบาบางแล้วอยู่ข้างบนศาลานี่ก็เริ่มเบาบางแล้วครับ ก็ทยอยลงไปต่อที่ข้างล่างกัน ตอนนี้ก็ เมื่อกี้นี้อยู่ข้างบนนี่วุ่นวาย ดูกันได้เลยครับทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่วัดไหนครับถ้าเกิดว่า แจกของเนี่ยก็คือแจกฟรีเนี่ย ถ้าบอกว่าเสียเงินเนี่ยจะมีใครซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ถ้าองค์ละ500มีคนซื้อป่ะ มีก็ป่ะ นั่นมีคนละ ตอนนี้ก็ออกกันอยู่ตรงนั้นนะครับเนี่ย ไปไหนไม่ได้เลยติดหยับอยู่นั่นนะ แต่ว่ากระมวลดีนะครับทุกคน ยังแย่งกันทั้งมวลครับ ตักเล็กเด็กน้อยครับเด็กเล็กเด็กน้อยก็แย่งเขาไป คลิปต่อไปผมก็จะให้ทุกคนชม เลขงวดนี้ครับเพราะว่าได้เลขงวดนี้มาแล้วครับทุกคน เลขงวดนี้จาก การบวงสรวงของปู่ศิลาครับ จะเป็นตัวไหนก็ลองติดตามกันดูนะครับ ครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเรื่องเลขเรื่องเบอร์ก็ อย่าไปจริงจังกับมันมากนะครับทุกคนก็ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ผมขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันไปคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ